นี่คือการชดใช้ให้กับคนที่ฉันรัก
หญิงงามเยี่ยงเจ้า เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นเมียข้า หาใช่ไอ้ไพร่ต่างชาติคนขายผ้านั่นไหม ฤทธิ์มาแล้วมึง
นี่คือการชดใช้ให้กับคนที่ฉันรัก
แม่หญิงแม่หญิงทำอะไรลงไปเนี่ย แล้วก็แม่หญิงเรารีบหนีกันก่อนเถอะก่อนที่มีคนพบเข้าเราแม่หญิงไป
เดี๋ยวก่อนพี่ ฉันต้องเอาสร้อยของสินทูก่อน
แม่หญิง
อยู่เคียงข้างกัน ต้องการแค่เธอคนเดียว รู้ไหมว่าใจของฉันมันได้รักแท้เพียงเรา ขอร้องให้เธออย่าร้างราไปเหมือนในวันเก่า เมื่อฟ้าให้เราได้คืนกลับมาพบกัน